นี่ก่อนเข้าป่าเราต้องหาไม้เพื่อป้องกัน งูเงี้ยวหลาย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 อย่างป้องกันมีมีดมีไม้มีอะไรไว้เขี่ยทางเบิกทาง เข้าป่าใครที่ไม่ได้กินข้าวหรือว่าหิวข้าวหิวน้ำนะในต้นกล้วยนี้มันมีน้ำนะทุกคน เขาเรียกอะไรอะข้างในมันเลยอ่ะกิน
หยดด้วยถ้าเป็นพี่ไม่กินเอง
หยด อ่ะก็ลองให้เขาดูไงเรากินได้อ่ะ
ถ้าเป็นพี่ไม่กินเอง
หยดกล้วย มันทดแทนอาหารสำหรับเราที่ เรากินได้อะ มีน้ำนะ ใครหิวน้ำกินได้นะไป
มีด
มีเขี้ยวเสืออยู่ มาระวัง เข้าป่าเขาจะพูดถึงเสือเพราะเรามีกามเสือเข้ามาเลยไม่ต้องกลัวมา
ทุกคนตอนนี้เราได้เดินเข้ามาเจอขี้เสือแล้ว ในบริเวณนี้อาจจะมีเสืออยู่ตรงนี้มี
ขี้หมา
อ้าวเหรอ โอ้หามือ